ดีค่ะวันนี้เรามาบอกเคล็ดลับนะคะ ใช้ cleansing ทุกวันแล้วมีประโยชน์อย่างไรนะคะ 1. ทำความสะอาดฝุ่นละอองเมคอัพนะคะ หรือเช็ดเครื่องสำอางนะคะ หรือว่าเช็ดคราบมันเวลาเราทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ หรือว่า ป้องกันไม่ให้เกิดสิวเสี้ยนสิวอุดตันนะคะ ตัวอย่างที่2คือป้องกันไม่ให้เกิดสิวเสี้ยนสิวอุดตันนะ อันที่3คือป้องกันไม่ให้เราเป็นผดผื่นนะคะหัวร้อนแล้วเหงื่อไหลไคลย้อยอาจจะเป็นผดผื่นได้หรือว่าเราทานสุกี้หรือหม่าล่าที่แบบ เราล้างทำความไม่สะอาดแล้วมันกด ผดผื่นนะคะ เราเอา cleansing ตัวนี้ไปเช็ดเพียงแค่2ครั้งแล้วก็โฟมล้างหน้า3ครั้งนะคะ หายเลยนะคะ แล้วก็4นะคะ เราล้าง cleansing ปุ๊บแล้วก็จะเวลาเราบำรุงพวกโลชั่นหรือน้ำนมมันก็จะซึมเข้าไปสู่ผิวชั้นในได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้ cleansing cream นะคะ เวลาเราบำรุงสิ่งต่างๆ มันก็สู่แค่ผิวภายนอกนะคะ ใช้วันละ1ครั้งนะคะ อันนี้นะคะ120 กรัมนะคะ ในราคา 1270 นะคะ เรามีส่วนลดให้ 10% ก็เหลือ 1143 นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ วิธีใช้ก็บีบใส่ฝ่ามือนะคะ ประมาณ1เม็ดไข่มุกแล้วมาแต้มหน้าผากแก้มสองข้างคางจมูกนะคะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ จากด้านในสู่ด้านนอก แล้วก็กำมือนะคะ ค่อยๆคลึงไปนะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่หรือสำลีเช็ดออกนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้มีส่วนลดให้ 10% นะคะ สวัสดีค่ะ จากเดิม 270 นะคะ 2170 ก็เหลือ 1143 ค่ะ